ต่อไปเนนอเอเนเนแปลว่าล่า เน แปลว่าล่านะเธอล่ะ你呢เธอล่ะ你呢เธอล่ะ你呢เธอล่ะเคยได้ยินไหมฮะ你อ้าว你好你吃饭了吗我吃了ฉันกินแล้ว你呢เธอล่ะ你呢เธอล่ะเขาล่ะ他呢เขาล่ะ他呢เขาล่ะ呢ตัวนี้เป็นการบอกว่าล่าจะเป็นการโยนคำถามแน่เธอล่ะ你呢เขาล่ะ他呢ของฉันล่ะ我呢我的ของฉัน我 apostrophe 的我的呢ของฉันล่ะ我的呢ของฉันล่ะต่อไปคำว่ากินข้าว吃饭ชอช้างนะครับ吃饭กินข้าว吃饭กินข้าวเห็นไหมครับครูแบ่งสีไว้吃แปลว่าอะไรกิน饭แปลว่าข้าว吃เป็นกริยาแปลว่ากิน饭แปลว่าข้าวมาแล้วภาษาจีนเรียกว่าไหลแล้วพวกเราพูดตามครูมาแล้วไหลแล้วเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วไหลแล้ว我来了ฉันมาแล้วพูดตามนะครับภาษาจีนกินข้าวเรียกว่า吃饭กินข้าว吃饭กินข้าวฉันกินข้าว我吃饭ฉันกินข้าว我ฉัน吃饭แล้ว了แล้ว了ฉันกินข้าวแล้ว我吃饭了ฉันกินข้าวแล้ว我吃饭เนี่ย吃饭了กินข้าวแล้วกินแล้วก็ใช้คำว่าอะไรกิน吃แล้ว了ฉันกินแล้ว我吃了ฉันกินแล้ว我吃了ฉันกินแล้วนะ我吃了นะ我吃我ฉัน吃了了แปลว่าแล้ว呢แปลว่าล่า了แปลว่าแล้ว呢แปลว่าล่าเห็นไหมโอเค再来一次อีกครั้งหนึ่งนะ呢นอเอเนเนแปลว่าล่า呢แปลว่าล่าเธอล่ะ你呢เธอล่ะ你呢เธอล่ะฉันล่ะ我呢เธอล่ะเธอล่ะ你呢เธอล่ะเขาล่ะ他呢เขาล่ะ他呢ท่านครับครูหยางฝากพวกเราครูหยางฝากพวกเราท่านไหนที่เรียนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ยากมีความสุขดีนะฝากพวกเราไปกดติดตามช่องนี้หน่อยนะฮะกดติดตามช่องนี้ของครูหยางได้ไปกดติดตามเรียนในช่องนี้ของครูหยางได้มีแบบง่ายๆแบบนี้เราสามารถเรียนย้อนหลังได้ในช่องนี้นะใครที่เรียนกับครูอยู่เรียนย้อนหลังได้ในช่องนี้ได้เรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสาในช่องสีแดงนะฮะไปกดติดตามนะครับ吃饭กินข้าว吃饭กินข้าว吃ตัวเดียวแปลว่ากินจำดีๆนะ大家记住吃ตัวเดียวแปลว่ากินติดตามครูแล้วนะช่องสีแดงนะเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสา吃饭กินข้าวสังเกตดูคำว่า饭แปลว่าข้าว饭แปลว่าข้าวกินข้าวภาษาจีนรวมกันเรียกว่า吃饭กินข้าวต่อไปมีคำว่า好好แปลว่าดีผู้ติดตามใหม่เข้ามากดติดตามรัวๆนะ好แปลว่าดี好แปลว่าดีอร่อยภาษาจีนเรียกว่า好吃อร่อย好吃好แปลว่าดี吃แปลว่ากิน好吃รวมกันแปลว่ากินดีก็คืออร่อยนั่นเองนะภาษาจีนอร่อยเขาเรียกว่ากินดี好吃好แปลว่าดีหรือแปลว่าตกลง好好เราได้ยินคนจีนแล้ว好好好好ตกลงตกลง好แปลว่าดีหรือแปลว่าตกลงก็ได้นะ好吃กินดีก็คืออร่อยนั่นเองนะเราถามว่าอร่อยไหม好吃ไหมหรือเหรอใช้เครื่องหมาย question มา好吃吗อร่อยไหม好吃吗อร่อยไหม好吃吗นะ好吃吗杨老师好吃吗คุณหยางอร่อยไหมอ่ะท่านไหนที่เข้ามาช่วยกดติดตามนะกดติดตามนะกดติดตามรัวๆนะครับอ๋อ我吃了你นะฉันกินแล้ว我ฉัน我กิน吃กิน吃แล้ว了แล้ว了คนไทยเรียกแล้วคนจีนเรียกเลรอเอเลนะฉันกินแล้ว我吃了ฉันกินแล้ว我ฉันชี้ตัวเอง我กิน吃ไม่เอาฟังนะเราเอาแค่吃ตัวเดียวฉัน我กิน吃แล้ว了ฉันกินแล้ว我吃了ฉันกินแล้วนั่นเองนะ我吃了เธอล่ะ你呢เธอล่ะ你呢เธอล่ะเธอ你ล่ะ呢อร่อยภาษาจีนเรียกว่า好吃อร่อย好吃。